Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prime Global Asset นะคะ แล้วก็เจอกับแมงปออีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะเจอหน้ากันแบบรัวๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็วันนี้นะคะปอเนี่ยจะพามาดูคอนโด Luxury ค่ะ ที่เพิ่งสร้างใหม่หมาดๆเลยค่ะ ตรงโซนฉลอง แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันที่ห้องรับรองก่อนนะคะค่ะ แล้ววันนี้นะคะปอก็พาทุกๆคนค่ะมาอยู่ที่คอนโด Chalong Marina bay view นะคะ ซึ่งเป็นคอนโดใหม่มากๆเลยนะคะเพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆเลยค่ะ ห้องที่เราอยู่นะคะเป็นห้อง Type A ค่ะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ก็คืออย่างที่ทุกๆคนเห็นเลยนะคะ ตกแต่งแบบ Luxury สุดๆเลย ไม่ต้องพูดถึง Material นะคะ ก็คือใช้แต่ของดีเกรด A แน่นอนค่ะ ปอ confirm นะคะ ตรงนี้ที่ปอยืนอยู่ค่ะก็เป็นโซนครัวนะคะ ก็มีเฟอร์นิเจอร์มาให้ครบเลยนะคะ ทั้งตู้เก็บของค่ะ เตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นเครื่องซักผ้าให้นะคะ อยู่ในโซนตรงนี้เลย ก็คือว่าเรามาแต่ตัว ลากกระเป๋ามาแล้วก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นให้ค่ะ แล้วก็ตรงโซนครัวนะคะ เขาก็จะมีห้องรับรองให้หรือว่า living room นะคะ ก็จะเป็นเขาจะมีโซฟาให้ค่ะ แล้วเขาก็จะ built in ที่วางของมาให้ด้วยนะคะ ก็คือว่าตกแต่งสวยมาก แล้วก็สองห้องนอน สองห้องน้ำ ห้องน้ำห้องแรกอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ห้องน้ำห้องแรกของเรานะคะ ก็คือว่าเดินเข้ามาเนี่ยจะเจอห้องน้ำอยู่ทางซ้ายมือเลยนะคะ ก็มีอ่างล้างหน้าให้ค่ะ แล้วก็ built-in ชั้นวางของตู้เก็บของให้นะคะ และตรงข้ามกับห้องน้ำทางด้านซ้ายค่ะ ทางด้านขวา เราก็จะมีห้องนอนให้อีกหนึ่งห้องนะคะ อุ้ยเขาตกแต่งน่ารักจังเลยอ่ะ ก็จะเป็นเตียงให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งโคมไฟระยงระยะสวยงามมากๆเลย ในห้องนอนตรงห้องนี้นะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็คือเขาเลือกวัสดุที่ดี แล้วก็เลือกของตกแต่งที่มันเข้ากับคอนโดมากๆเลยนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบ luxury ไปหมดเลย แล้วก็ฝ้าเจาะฝ้าหลุมซ่อนไฟให้นะคะ ซึ่งมันทำให้ห้องเราเนี่ยดูมีกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆ ทำให้ห้องเนี่ยดูไม่น่าเบื่อค่ะ เดี๋ยวปอจะพาไปดูอีกหนึ่งห้องนอนกันนะคะ ค่ะ เดินถัดมาจากห้องนอนเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็ built-in เป็นแบบชั้นวางทีวีให้ แต่ว่า built-in แบบ luxury ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือฝังทีวีกับผนังไปเลยนะคะ และตรงนี้เขาก็จะใช้เป็นแบบ wallpaper ไม้หรืออะไรใดๆ ลายหินอ่อนนะคะ ซึ่งลายหินอ่อนเนี่ยมันจะทำให้เพิ่มความ luxury ขึ้นไปอีกนะคะ นี่นะคะก็เดินถัดมาก็จะเจอห้องนอนห้องนี้ใหญ่มาก เป็นห้อง master bedroom ค่ะทุกคน ก็คือว่าเขาตกแต่งแบบ luxury หมดเลย ในการเลือกทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง อุ๊ย อันนี้เป็นหินอ่อน โต๊ะเครื่องแป้งเป็นโต๊ะหินอ่อนเลยอะทุกคน แล้วตรงนี้เขาก็เป็นแบบว่าบุแบบบุอย่างดีนะคะ อุ้ย อันนี้เป็นลิ้นชัก นะคะ ก็คือ วัสดุหลาย ๆ อย่างอ่ะ อันนี้ปอพูดตรงๆนะ เหมือนแบบไม่ได้ผลิตที่ไทยอาจจะนำเข้ามานะคะ แล้วตรงนี้ค่ะเป็นกระจกแบบว่ากระจก แอล อี ดี นะคะ สามารถปรับได้ด้วยสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากจะนั่งแต่งหน้าตรงนี้ก็สามารถแต่งหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็เดินมาอีกค่ะ ทางนี้มีห้องน้ำในตัวให้ด้วย ห้องน้ำก็คือเป็นลายหินอ่อนหมดเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้มีอ่างล้างหน้าให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ ในกระจกตรงอ่างล้างหน้า อันนี้คือ อะไร ตรงนี้นะคะเขาก็วางมาให้แล้ว เป็นตู้วางของนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกระจกให้และโต๊ะตรงนี้ค่ะทุกคนดู ห้องน้ำห้องนี้นะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย นะคะ เราสามารถปรับได้ว่าเราจะเอาน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นอะไรใดๆ ก็สามารถ mix กันได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะมีเหมือนแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าที่เอาไว้แขวนแบบ นึกออกใช่ปะ แขวนอะไรนะ เสื้อคลุมอาบน้ำอะไรอย่างนี้ ตรงนี้นะคะก็มีที่เก็บของให้ค่ะ อย่างที่ปอบอกถ้าเกิดว่าทุกๆคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะสำหรับคนที่ชอบอยู่คอนโดหรือว่าเล่นคอนโดอะไรอย่างเงี้ย ในตามของตกแต่งที่เขาตกแต่งอะบางบางอย่างมันไม่มันไม่เห็นที่ในไทยจริงๆ ปอว่าเขาน่าจะรับมาจากข้างนอกนะคะ ตรงนี้เขาก็มี rain shower ให้ค่ะ ก็คือสุขภัณฑ์ครบพร้อมอยู่เลยนะคะ จับจองกันเข้ามาได้ มันใหม่มาก แล้วก็ทำเลตรงเนี้ยมันคือฉลองไง มันเหมาะกับการลงทุนอยู่แล้ว ตรงนี้นะคะเขาก็มีเตียงให้ เขาก็เลือกมาให้อย่างดีอย่างที่ปอบอก นะคะ เตียงเนี่ยก็เป็นเตียง king size เลย นอนได้สองคนสามคนสามคนนี้คือมีลูกเล็กๆนอนอยู่ตรงกลางอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วห้องนี้ค่ะเขามีระเบียงกว้างให้ด้วย เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปตรงระเบียงกัน นี่ค่ะทุกคนก็คือระเบียงเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยระเบียงเนี่ยกินยาวไปถึงตรงห้อง Master Bedroom เลยนะคะ ตรงนี้เขาก็มีเตียงอาบแดดให้นะคะสำหรับใครที่อยากจะนั่งกินลมชมวิวตรงนี้ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยปอบอกเลยว่าลมเนี่ยมันพัดผ่านตลอดนะคะ มันเหมือนแบบ เออมันเป็นวิวที่แบบว่ามันไม่มีอะไรมากั้นเลย ตรงนี้ก็คือปลอดโปร่งโล่งสบายมากๆนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะนั่งจิบชาจิบกาแฟตรงนี้ก็สามารถจิบได้ แต่ว่าอาจจะต้องแบบเสริมโต๊ะอะไรอย่างงี้นิดนึงเนาะ หรือใครอยากจะแบบนั่งอ่านหนังสือรับแดดรับลมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตรงนี้เนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้อง living room กัน ทำไมปอถึงมาพูดห้องสุดท้าย เหมือนปออะรู้สึกว่าเวลาใครที่อยากจะเลือกคอนโดเนี่ยก็คงอยากจะดูในส่วนต่างๆที่มันมีก่อนเนาะ เพราะว่า living room เนี่ยเดินเข้ามาทุกๆคนก็พออาจจะเห็นแล้วบางส่วนนะคะ แต่ว่าปอเนี่ยจะมาพูดแบบลงลึกเลย ก็คือด้านหลังของปอเนี่ยก็จะมี Built-in ชั้นวางของให้แบบ แบบเรียบร้อยแล้วอะคือใครที่ชอบแบบว่าสะสมโมเดลหรืออะไรเงี้ยก็สามารถวางได้เลย ใครที่ชอบอ่านหนังสือก็สามารถวางตรงนี้ได้เลยก็คือเหมือนห้องห้องเนี้ยเขาจัดสัดส่วนมาให้หมดแล้ว ทุกคนนึกออกไหมคะก็คือถ้าถึงแม้ว่าของเนี่ยจะเยอะแค่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอามาวางบนชั้นตรงเนี้ยก็คือจะไม่ดูห้องรกเลยนึกออกปะเพราะว่าเขา built-in มาให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องมาซื้อตู้ซื้ออะไรใดๆเพิ่มแล้วโซฟาค่ะก็คือโซฟาเนื้ออย่างดีนะโซฟานิ่มบุอย่างดีเลยค่ะแบบว่า คือปอเอาเล็บข่วนอย่างเงี้ย ก็ไม่มีรอยนะคะเป็นโซฟาแบบอย่างดีเลยแล้วก็เนี่ยทุกคนดูสิคะที่วางของโต๊ะวางของอะไรแบบเนี้ยมันคือแบบอย่างดีเลยวัสดุ material เขาคือเลือกมาอย่างดีมากๆเมื่อกี้นะคะเราพากันไปดูห้อง Type A ไปแล้วนะคะแล้วตอนนี้ค่ะ Type A เนี่ยจะอยู่ชั้นสองแต่ว่าตอนนี้ห้องนี้เนี่ยอยู่ชั้นห้านะคะก็พื้นที่เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะก็ห้องเมื่อกี้นะคะ Type A ค่ะพื้นที่อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหกเจ็ด นะคะแต่ว่าห้องนี้เนี่ยมีพื้นที่มากกว่าถึง หนึ่งร้อยสองจุดแปดหนึ่ง เลยนะคะก็คือห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ type ใหญ่กว่ากว้างกว่านะคะแล้วก็ถ้าชั้นมันสูงขึ้นเนี่ยวิวเนี่ยก็คือจะสวยมากวิวเนี่ยนะคะเป็นวิวแบบ sea view เลยนะคะแล้วก็ชั้นนี้ตรงนี้นะคะก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยสามารถเดินออกไปเล่นน้ำได้นะคะก็ห้องนี้นะคะสองห้องนอนสองห้องน้ำค่ะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างนะคะหนึ่งเลยค่ะคือพื้นที่ใหญ่มากกว้างกว่ามากๆสองก็คือวิวนะคะก็จะเปิดหูเปิดตาหน่อยเนาะอ่ะชั้นล่างก็จะได้วิวแบบเป็นลมเป็นแสงแดดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าชั้นห้าเนี่ยก็จะเป็น sea view เห็น sea view รอบๆเลยค่ะไม่ได้เห็น sea view อย่างเดียวนะคะเห็นวิวภูเขาด้วยก็คือสวยมากๆเลยแล้วก็พื้นที่ตรงห้องครัวค่ะก็จะใหญ่กว่าและกว้างกว่านะคะที่สำคัญมีโต๊ะทานข้าวให้ค่ะแล้วก็ full furniture เลยเป็นยังไงกันบ้างคะกับ Chalong Marina bay view ถูกใจใครบ้างไหมคะถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะแบบอุ๊ยฉันอยากได้ฉันอยากจะจองราคาเริ่มต้นเพียง สี่จุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะบอกเลยว่า หนึ่ง วิวสวย Material ดีตกแต่งดี Luxury Condo สุดๆหาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะในฉลองถ้าเกิดว่าใครอยากได้ ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะรีบจับรีบจองกันนะปอบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดสร้างเสร็จแล้วมีการ อะไรแบบนี้มันจะยุ่งวุ่นวายมากๆอาจจะมีการจองครบไปหมดแล้วก็ได้นะคะอย่าพลาดโอกาสนี้ปอบอกเลยว่าที่นี่ค่ะคุ้มมากๆคุ้มราคาสุดๆเลยค่ะก็อย่าลืมติดตามนะคะว่าคลิปหน้าจะพาไปดูที่ไหนพูลวิลล่าไหมบ้านสองชั้นไหมหรือว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวหรืออะไรใดๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Prime Global Asset ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ